คะ ไม่มีก็ไม่ใช่ความรักค่ะ ก็ปกติค่ะ ก็ยังเป็นเพื่อนกัน ก็จริงๆกิ๊บก็ถ่ายถ้าคนย้อนไปดูอะกิ๊บก็เคยถ่ายรูปกับบี้อยู่แล้วนะคะ ก็เมื่อก่อนก็ถ่ายตอนเมื่อก่อนก็ไม่เห็นเป็นข่าวนะ อาจจะคนยังไม่ได้จับตาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เวลาถ่ายรูปก็คือบริสุทธิ์ใจนะคะ ไม่มีอะไรก็อย่างที่บอกกิ๊บก็ ดูไปเรื่อยๆใครดีมาเราก็ดูค่ะ
เห็นมีแคปชั่นแบบหัวจงหัวใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
กิ๊บลงเหรอกิ๊บไม่ได้ลงหัวใจนะมีเหรอกิ๊บไม่ได้ลงนะ ก็ไปกินข้าวกันปกติค่ะเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกันปกติ ก็ไม่ได้บ่อยมากค่ะ แต่ว่าก็มีเจอกันบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เจอกันสองคนก็คือจะมีกันเพื่อนๆไปด้วยอะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกคือเราโสดอ่ะ เราจะไปไหนกับใครอะไรยังไงก็ได้อะไรอย่างงี้เป็นเรื่องปกติ
ว่าดูบี้นี่ดูในสถานะ
เขาก็ยังไม่ได้ขนาดถึงว่าดูแบบจีบขนาดนั้น แต่ว่าเจอก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยไลน์อะไรอย่างเงี้ย กินข้าวก็ปกติอะไรเงี้ย แต่ยังไม่เคยแบบไปกันสองคนยังไม่เคย
ถ้าเขาชัดเจนหรือยังเขาชัดเจนกับเราหรือ
ก็ ไม่รู้สิ ไม่รู้นะ กิ๊บก็ดูอ่ะ เอาง่ายๆคือกิ๊บก็โสดมานานนะ กิ๊บก็ต้องเวลาจะเลือกใคร เวลากิ๊บคบกิ๊บก็คบนาน กิ๊บก็ต้องดูนิดนึงว่าแบบอย่างกับบี้อย่างเงี้ย เพิ่งมาคุยกันแบบจริงจังก็แบบเดือนกว่าเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นานขนาดนั้น
อันนี้คุยกันแบบ
ฮะ
เป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่ที่คุยกันมา
ก็ดีนะคะ ก็เป็นคนน่ารักดี แต่ว่ารู้จักกันมานานแล้วอะค่ะ รู้จักกันมาแบบน่าจะ2 ปีที่แล้วได้แล้ว
เดือนกว่านี้ใช้คำว่าดูแบบดูใจได้ไหม
ยังเพราะว่ากิ๊บ หลายมี เรื่อยๆ <laughs> แล้วก็เปิดใจดูเรื่อยๆ
แบบหนุ่มชื่อชัยได้ป่ะคะ
คะ
ในแบบชื่อชัย
ใช่ก็เป็นเพื่อนกันค่ะใช่ก็เป็นเพื่อนกันก็อย่างที่บอกอะค่ะ ก็โสดก็คุยกับใครก็ได้ รู้จักกับใครก็ได้แต่ว่าแบบพิเศษแบบดูเปิดตัวแบบยังไม่ขนาดนั้น แต่ว่าอย่างบี้อย่างเงี้ยก็บี้ก็เป็นคนนิสัยดีก็เจอกันบ่อยน่าจะบ่อยสุด
แต่คนก็เมามาว่าคนชื่อชัยนี่เราดูเราปลื้มมาก
หนูปลื้มเหรอ ผิดแล้วเปล่า หนูไม่ได้ปลื้มนะ ก็เป็นเพื่อนกันปกติ ผู้ชายอาจจะปลื้มเราเปล่า อย่ามาโยนว่าหนูปลื้มอย่างเดียวสิ หนูไม่ค่อยปลื้มใครนะ
เขาบอกว่าถึงขั้นแบบพี่บุ๋มแบบระวังห่วงนิดนึงเพราะขึ้นชื่อว่าเป็นลูกพี่บุ๋มเขา
อ๋อไม่นะหนูก็เจอพี่บุ๋มปกติค่ะ เพราะว่าเพิ่งเจอพี่บุ๋มก็ ในตื่นมาคุยพี่บุ๋มยังแซวเล่นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยว่าลืมรูปพี่หรือยังอะไรอย่างงี้ในรายการ ซึ่งเขาก็รู้ว่าแบบก็คงเป็นเพื่อนเพื่อนกันไม่มีอะไรก็ follow IG กันปกติไม่มีอะไรอะ
กลัวคนจะมองว่าเราจับปลาสองมือไหมคะ
ไม่จับสองมือเลยค่ะ ปล่อยมือทุกมือเลยค่ะ ยืนสวยๆค่ะ ก็ใครดีมาใครทำดีเราก็ดูค่ะ เราโสดอะค่ะ เรามีสิทธิ์เลือกเนาะ
เหมือนเราเป็นสาวอารมณ์ดีอย่างนี้ผู้ชายก็อาจจะมองว่าเอ๊ะเราเขาจะชอบบี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หนูก็ไม่รู้ต้องไปถามผู้ชายนะคะไม่แน่ใจจริงๆ แต่ถามว่าอย่างที่กิ๊บบอกเงี้ยกิ๊บไม่ได้จับปลาอะไรหลายมือเพราะว่ากิ๊บชัดเจนกิ๊บค่อนข้างที่จะพูดกับสื่อก็ชัดเจน แสดงออกใน IG ก็ชัดเจน คือเราโสดเราก็โสดจริงๆ ถ้าเรามีแฟนเราก็จะบอก ถ้าเราคบเราคุยกับใครเป็นเรื่องเป็นราวเราก็จะบอก แต่ว่าตอนเนี้ยเราก็อยากดูไปเรื่อยๆอะค่ะเราก็อยากเลือกก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆดู ก็ ยังนะยังดูไปเรื่อยๆใช่ทุกคนยังเป็นเพื่อนอยู่ แต่ว่าถ้าพูดถึงบี้ก็อาจจะเจอบี้บ่อยสุดช่วงนี้อะไรเงี้ยอาจจะด้วยแก๊งแก๊งเพื่อนกันอะไรเงี้ยรู้จักกันเยอะ ใช่